สวัสดีค่ะเวนด้านะคะ ตอนนี้เวนด้าได้อยู่กับน้องคนหนึ่ง ซึ่งเขาใช้ผลิตภัณฑ์เจอเนสซึ่งเรียกว่าอะไรนะน้องแอน
มันชื่อ Luminesce
ชื่อ Luminous Forest
Flawless Skin Brightener ค่ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะ ใช่ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะเวนด้าเจอน้องของเขาน้องเขาอะค่ะ หน้าเขาไม่ได้ดูอ่อนกว่าวัยอย่างนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วน้องเขาเป็นคนที่สวยมากๆ แต่ว่าหลังจากที่ว่าเวนด้าไม่เจอเขามา1 ปี แล้วเวนด้ารู้สึกว่าหน้าเขาเปลี่ยนมากๆ แล้วเวนด้าอยากรู้ว่าครีมมีผลยังไงกับใบหน้าเขา และทำให้หน้าเขาถึงดูเด็กขนาดนี้ขอสัมภาษณ์เลยค่ะ
โอเค ก่อนอื่นนะคะ ก็ชื่อแอมนะคะ แอมเนี่ยก็ปกติแอมก็ใช้ Luminesce Clove Set อยู่แล้ว มันก็จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นเนาะ แต่คราวนี้ตัวเนี้ย Skin ไอ้ Flawless Skin Brightener เนี่ยคือตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวมาไม่กี่เดือน แอมก็เลยลองซื้อมาใช้ให้มันครบชุดอะค่ะ 7 ชิ้น จากที่ปกติไอ้ 6 ชิ้นแรกมันก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่พอมาใช้ไอ้ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ย แอมรู้สึกว่าผิวหน้าเราชุ่มชื้นยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ เวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ยแอมก็ไม่ต้องลงแป้งเยอะๆนะคะ แล้วก็ ผิวหน้าขาวใสขึ้นในทันทีที่ใช้เลยอะค่ะ กระฝ้าก็ดูจางลงนะคะ คนทักขึ้นเยอะมากๆนะคะว่าไปทำอะไรมาหน้าเล็กลงหน้าเรียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หน้าเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอบคุณ Luminesce ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะเวนด้าเห็นด้วยเลยเวนด้าถึงได้ตื่นเต้นมากๆเลยกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะมัน เพิ่งออกมาแค่ประมาณ4 เดือนใช่ไหมน้องแอน
ค่ะ
ใช่แล้ว ซึ่งตอนนี้เวนด้าก็เริ่มใช้มันอยู่ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 เดือนเวนด้าจะโชว์หน้าที่ดีกว่านี้ให้ทุกๆคนดูนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือสนใจที่จะทำงานร่วมกับเวนด้าหรือร่วมกับน้องแอนนะคะ ขอให้ add ไลน์ข้างบนนี้มานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณมากน้องแอน